ประเด็นต่อไปนะคะไปดูความชัดเจนที่2นะคะก็คือความชัดเจนในส่วนของฝ่ายบริหารค่ะล่าสุดนะคะทางด้านคุณภูมิธรรมเมื่อวานนี้ก็ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่ากันยายนนี้ชัดเจนดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยได้แน่นอนแล้วก็ความชัดเจนต่อมาก็คือสามารถซื้อได้ทุกอย่างเขาบอกว่าไม่จำกัดร้านแล้วก็ชนิดสินค้ารายละเอียดเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะคะช่วงนี้ไปคุยกับพี่กล้วยผู้ช่วยหัวหน้าข่าวเศรษฐกิจค่ะสวัสดีค่ะพี่กล้วย
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะพี่กล้วยคะเมื่อวานนี้ทางด้านรองนายกภูมิธรรมเนี่ยมีการให้สัมภาษณ์เรื่องเกี่ยวกับความคืบหน้าแล้วก็ความชัดเจนของโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทเรื่องนี้รายละเอียดเป็นอย่างไรคะ
ครับ ก็มีความคืบหน้าแล้วก็มีการปรับวิธีการจ่ายเงินที่ถือว่า อาจจะโดนใจใครหลายคนเลยนะครับ
ครับ
ก็ อย่างที่เราทราบว่ากลุ่มคนบัตรคนจนหรือกลุ่มเปราะบางเนี่ย 14.5 ล้านคนนี่คือได้ก่อนภายในเดือนนี้ 10,000 บาท คุณภูมิธรรมก็ย้ำครับว่าได้แน่เงินสดโอนตรงเข้าบัญชีเลย ไม่ต้องไปอะไรให้วุ่นวายนะครับ ก็คือพอได้เงินสดเข้าไปใช้จ่ายอะไรก็ได้ ไม่มีกำหนดว่าต้องเป็นร้านค้าในอำเภอหรือเป็นสินค้าอะไร อันเนี้ยจบนะครับ กลุ่มหนึ่งกลุ่มบัตรคนจนกับกลุ่มผู้พิการ ส่วนกลุ่มที่สองล่ะ กลุ่มที่ประชาชนทั่วไปอ่ะที่ไปลงทะเบียนไว้ล่ะ จะจ่ายยังไง อันนี้ได้มีการสอบถามนะครับ คุณภูมิธรรมบอกว่าตรงนี้อาจจะมีการปรับใหม่ เดิมทีถ้าเราเข้าใจกันนะคือกลุ่มนี้น่าจะได้เป็นเงินดิจิตอล 10,000 บาท ก็คือไปใช้ตามเงื่อนไขที่กำหนดถูกไหมครับแต่ตอนนี้ถือว่าเป็นข่าวดี
อืม ครับ
เพราะเขาบอกว่าจะมีการปรับแจกเงินเป็น2รอบสำหรับกลุ่มคนนี้นะครับ ที่ไปลงทะเบียนประชาชนทั่วไปเนี่ยนะครับ ก็รอบแรกบอกว่าจะได้เลยภายในปีนี้ครับ ก็คืออาจจะเป็นตุลาพฤศจิกายน 5,000 บาทเนี่ยเขาบอกว่าถ้าระบบการจ่ายเงินของ Digital Wallet ทำเสร็จไม่ทัน ก็จะให้เงินสดไปใช้ก่อนครึ่งหนึ่ง 5,000 บาท ส่วน 5,000 บาทที่เหลือ ก็ต้องรอปีหน้านะครับ ถ้าระบบเสร็จก็จะใช้ผ่าน Digital Wallet แต่ถ้าไม่เสร็จก็อาจจะเป็นเงินสดอีกก้อน อันนี้เขาบอกว่าเขาต้องขอดูก่อน แต่แน่ๆเนี่ยครับ
อืม
ก้อนแรกจะถึงมือนะครับ ภายในปีเนี่ยภายในสิ้นปีนี้ครับสำหรับประชาชนทั่วไป 5,000 บาท ซึ่งก็ต้องลุ้นกันนะครับ ว่าน่าจะเป็นเงินสดหรือเปล่าครับ
ครับอ่ะคุณกล้วยเดี๋ยวทีละประเด็นนะประเด็นแรกก่อนกลุ่มเปราะบาง 14.5 ล้านคนชัดเจนที่1 ได้เงินสดแน่ๆชัดเจนที่2พอได้เงินสดเสร็จ
ครับ
เอาไปซื้ออะไรก็ได้ใช่ไหมครับไม่จำกัดรัศมีอะไรก็คือว่าซื้อได้หมดหวยเหล้าเบียร์บุหรี่หรือว่าของกินของใช้ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับแต่คืออันเนี้ยเขาก็ไม่ได้โฟกัสไปว่าเป็น เหล้าเบียร์อะไรนะครับแต่ว่าเอาไปใช้ได้หมดทุกอย่างเอาไปลงทุนประกอบอาชีพซื้อของมาขายอะไรเงี้ยได้ทุกอย่างครับไม่กำหนดรัศมีร้านค้าในอำเภอก็ไม่มีเพราะเงินมันเป็นเงินสดมันคุมไม่ได้หรอกครับว่าจะเอาไปใช้ตรงไหนใช้จ่ายอะไรนะครับแต่ว่าเป้าหมายก็คืออยากจะให้กระตุ้นเศรษฐกิจโดยเร็วที่สุดนะครับ
ครับหมายความว่ากลุ่มเปราะบางที่มีบัตรสวัสดิการอยู่ในมือแล้วเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องลงทะเบียนไม่ต้องอะไรสักอย่างเลยเดี๋ยวทาง รัฐบาลเนี่ยจะโอนเงินมาให้แล้วก็ไปกดออกมาใช้ได้เลยใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับก็คือจะโอนเข้าบัญชีเลยครับแล้วก็ไปกดไปถอนออกมาใช้เป็นเงินสดได้เลยใช้ออนไลน์ก็ได้ครับ
เท่ากับกลุ่มนี้รออยู่เฉยๆเลยก็พอโอนตังมาปุ๊บเนี่ยใช้เลยแต่ว่าไทม์ไลน์เนี่ยเห็นเขาว่าเดี๋ยววันที่17กันยายนครม.เนี่ยจะเอาเรื่องเข้าครม.แล้วไทม์ไลน์มันจะเดินไปยังไงต่อครับ
ครับ พอเข้าครม.เสร็จนะครับจากนั้นก็จะนำเรื่องนะครับให้กระทรวงการคลังนะครับทางกรมบัญชีกลางอาจจะมีการตรวจสอบผู้ได้สิทธิ์อีกครั้งหนึ่งเช่นอันนี้ที่การตรวจสอบก็คือว่ามีใคร เสียชีวิตระหว่างนี้ไหมนะครับถ้าคนเสียชีวิตแล้วก็จะต้องตัดออกซึ่งตัวเลขมันจะอาจจะไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่นะครับก็ประมาณ14ล้านคนเศษ 14.5 ล้านคนตรงนี้ครับก็น่าหลังจากนั้นนะครับก็จะมีการกำหนดวันจ่ายเงินซึ่งอาจจะต้องแบ่งเป็นรอบๆ 4-5 วันอะไรลักษณะนี้นะครับเพราะว่าคนมันเยอะนะครับจะโอนรอบเดียวก็อาจจะระบบอาจจะรองรับไม่พอก็อาจจะมีการทยอยซึ่งกำหนดวันโอนเนี่ย น่าจะเกิดขึ้นนะครับหลังจากวันที่20จนไม่เกินวันที่30กันยายนภายใน 10วันเนี่ยจะมีเงินถึงมือทุกคนอย่างแน่นอนครับในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและก็ผู้พิการครับ
อืม อ่ะอันนี้ชัดเจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกับผู้พิการแต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยตอนนี้อยู่ระหว่างการลงทะเบียนคือกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนเขาจะ deadline วันสุดท้ายคือ15กันยาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับพอ15เสร็จปิดฉับปุ๊บ รอครับรอตรวจสอบข้อมูลแล้วประกาศผลว่าคุณสมบัติไอ้ที่บอกว่าเงินฝากไม่เกิน 500,000 รายได้ไม่เกิน 840,000 ต่อปีนะครับแล้วก็อายุนะครับเกินไหมอันเนี้ยครับก็จะประกาศผลในวันที่ 22 กันยายนอันนี้จะมาไทม์ไลน์ของกลุ่มมีสมาร์ทโฟน ส่วนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับก็จะมีการเปิดลงทะเบียนอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นรอบตั้งแต่ 16 กันยายนนะครับจนถึง 5 ตุลาคมนะครับก็จะมีการเปิดรูปแบบหนึ่งซึ่งน่าจะมีการแถลงความชัดเจนออกมาว่ากลุ่มเนี่ยจะไปลงทะเบียนที่ไหนยังไงตรงนี้อีกทีหนึ่งครับ
ตอนนี้ยอดจริงๆที่ลงทะเบียนทางรัฐครับคุณกล้วยครับ เห็นว่าเขามีว่าประมาณ32ล้านคนตอนนี้มันยังสามารถเพิ่มขึ้นอีกได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับยังมีเวลาครับอย่างน้อยกลุ่มสมาร์ทโฟนก็มีเวลาประมาณ 6-7 วันนะครับที่จะไปลงทะเบียนได้อยู่นะครับอันนี้ก็มีโอกาสเพิ่มได้แล้วที่สำคัญปกติตามธรรมชาตินะพอใกล้ๆวันจะหมดเนี่ยคนจะต้องมาแห่ลงอีกรอบนึงหลังจากวันแรกเนี่ยลงเยอะหลังจากนั้นก็จะชะลอลงคือคนจะชิวนะครับแต่พอบอกว่าจะปิดแล้วนะก็จะมาเข้าใหม่ละลอกนึงซึ่งอาจจะเพิ่มอีกเป็นหลักล้านคนได้แล้วก็รวมถึงกลุ่มคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนอีกก็อาจจะเข้ามาได้อีกกลุ่มหนึ่งได้นะครับ
อืม ครับ ครับอันนี้ก็เป็นกลุ่มคนทั่วไปพอลงทะเบียนเสร็จผ่านกระบวนการทุกอย่างก็จะโอนเงินอันนี้กระบวนการโอนเงินนี่เขาจะชัดเจนหรือยังฮะเข้าพร้อมเพย์หรือว่าเข้าทางไหนฮะ
ก็ตอนนี้ได้ยินอย่างว่าเป็นการเข้าบัญชีแต่ว่าให้ผมเดานะครับก็คงใช้พร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนไว้อันนี้น่าจะชัวร์สุดป้องกันการผิดบัญชีด้วยเพราะเลขบัตรประชาชนก็ทุกคนจะมีตัวเลขไม่ซ้ำกันนะครับก็อันนี้ค่อนข้างชัดเจนครับก็น่าจะเป็นทางพร้อมเพย์ครับอันนี้ให้ประเมินเอานะครับ
ครับ
ครับ
พอกระบวนการทุกอย่างเสร็จโอนเงินเสร็จก้อนแรกเงินสด 5,000 บาทอันนี้เงื่อนไขก็คือว่ามันก็จะเหมือนกลุ่มแรกใช่ไหมฮะคือว่าเอาไปใช้โอเพนได้ทุกอย่างเลย
ครับก็คืออันเนี้ยเงื่อนไขลุ้นที่ลุ้นกันจริงๆคือลุ้นว่าระบบ payment นะครับของพร้อมเพย์ที่เขาบอก Open Loop ลักษณะเนี่ยครับมันจะเสร็จทันหรือเปล่าถ้ามันเสร็จไม่ทันภายในสิ้นปีเนี่ยผมว่าเขาแจกเป็นเงินสด
อืม
พอแจกเป็นเงินสดก็ใช้แบบฟรีสไตล์เลย ทุกคนใช้อะไรได้หมดเพราะมันคุมไม่ได้นะครับก็จะโอนเข้าบัญชีเราก็ถอนหรือจะโอนไปใช้จ่ายซื้ออะไรก็ได้จ่ายอะไรก็ได้หรือจะเก็บไว้เป็นเงินออมก็ได้ไม่ผิดกติกาอะไรครับแต่ว่าถ้าระบบมันเสร็จอ่ะ
ครับ เออ
อันเนี้ย เราก็จะต้องไปใช้ภายในกติกาที่กำหนดไม่ว่าจะเป็นซื้อร้านค้าขายในอำเภอนะครับสินค้าภายในอำเภอรวมถึงสินค้าที่กำหนดโดยเฉพาะสินค้าที่จะเป็นต่อชีวิตสินค้าต้องห้ามพวกเหล้าอบายมุขต่างๆนะครับก็อันนี้อาจจะอดใช้ไม่ได้นะครับถ้าระบบมันเสร็จอันนี้ขึ้นอยู่กับระบบอย่างเดียวเลยว่าทำทันหรือเปล่าซึ่งถ้าถามนะครับว่ามันจะทันไหม
ครับ อืม ครับ อ่า
ให้ผมประเมินนะครับก็โอกาสสิ้นปีเนี่ยที่ระบบจะเสร็จทันน่ะ อาจจะยากเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะลุ้นได้เงินสดไปใช้ก่อนครึ่งหนึ่ง 5,000 บาทครับ
ครับ คุณกล้วยหน่วยงานไหนที่เขาทำระบบดิจิตอลวอลเล็ตนะครับตอนนี้มันคืบหน้าไปแค่ไหนแล้วครับ
ทางมันอยู่ที่ทาง DGA นะฮะ คือตอนเนี้ยก็เรื่องค่อนข้างเงียบนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ต้องยอมรับว่าไอ้โครงการเนี่ยมันมีความไม่ชัดเจน ก็เลยอาจจะเรื่องการพัฒนาก็อาจจะแบบมีความชะลออยู่หรือเปล่าแต่ตอนเนี้ยเท่าที่คุยนะครับเขาบอกว่ากำลังทำอยู่กำลังทำอยู่แล้วที่สำคัญพอทำเสร็จเนี่ยมันต้องมีช่วง test ระบบครับนะครับคุณผู้ฟังครับก็คือ test ระบบก็คือให้ทางแบงก์ชาติมาตรวจสอบระบบเนี่ยโอเคไหมมีการรั่วไหลของข้อมูลไหมเชื่อมระบบกับแบงก์ต่างๆไหมแล้วหลังจากนั้นแบงก์พวกเนี่ยแบงก์พาณิชย์แบงก์รัฐก็ต้องมาเชื่อมระบบกับทาง DGA อีกทีแอปทางรัฐอีกทีเพื่อทดสอบว่า โฟของการใช้จ่ายเงินเนี่ยมันเชื่อมข้อมูลถึงกันจริงหรือเปล่า ซึ่งตรงเนี้ยผมว่ามันต้องใช้เวลานะครับ ถึงจะทำเสร็จจริงแล้ว แต่ว่าก็ต้องใช้เวลาทดสอบ เพราะเงินมันก้อนใหญ่เป็นแสนล้านนะครับ
อืม
แล้วก็มีข้อมูลการใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ต้องวางอย่างรอบคอบ ก็ควรไม่ควรที่จะเร่งรัด หรือว่าเร่งรีบออกไปนะครับ ถ้าระบบมันยังไม่ 100% ดีครับ
ครับแต่ว่าไอ้โดยธรรมชาติของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจครับคุณกล้วยคือไอ้กันยาเนี้ยไอ้กลุ่มเปราะบาง14ล้านคนเนี่ยได้แน่ๆแหละคนละหมื่นนะครับ
ครับ
แต่ว่า
ครับ
ถ้าเกิดว่าไอ้กลุ่มคนทั่วไปเนี่ยไอ้มาตรการมันออกมาช้าเนี่ยไอ้กระบวนการกระตุ้นเศรษฐกิจมันจะไม่ต่อเนื่องหรือเปล่าฮะมันพอประเมินได้ไหมว่ากลุ่มคนทั่วไป 5,000 ก้อนแรกเนี่ย เขาจะได้สักช่วงเดือนไหนฮะ
ก็เท่าที่สอบถามนะครับ ก็เขาบอกว่าภายในตุลาถึงไม่เกินธันวาเนี่ยมีข่าวดีจบแน่นอนได้แน่นอนก้อนแรกนะครับ
อืม
ภายใน 2-3 เดือนเนี่ยก็คือน่าจะมีความต่อเนื่องของเม็ดเงินนะครับ เพราะเขาต้องการให้ไปกระตุ้นบูสต์การใช้จ่ายในช่วงปีใหม่ด้วยนะครับ เนื่องจากพอกันยาปลายกันยาออกแต่น่าจะเดือน 2 เดือนไม่เกิน 3 เดือน เงินก้อนที่2ก็จะออกไปอีกนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกแสนล้านเหมือนกันในส่วนของ 5,000 บาทนะครับ ก็ถือว่าก็รัฐบาลต้องการความต่อเนื่องครับ แล้วถ้าเขาบอกว่าถ้าเศรษฐกิจมันยังต้องการแรงกระตุ้น นะครับ ก็จะมีการดูระยะเวลาที่เหมาะสมในการให้ 5,000 บาทก้อนสุดท้ายอีกทีหนึ่งด้วยครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ก้อนที่2เนี่ยเขายังไม่ได้กำหนดไทม์ไลน์แต่ว่าเบื้องต้นมันก็น่าจะไม่เกินไตรมาสหนึ่งของปีหน้าหรือเปล่าฮะ
อันนี้ยังไม่ชัดนะครับเพราะเขาบอกว่าต้องดูสภาพเศรษฐกิจและที่สำคัญต้องดูระบบ ไอตัวของการใช้จ่ายของแอปทางรัฐด้วยนะครับ ว่ามันเชื่อมเป็นยังไง เพราะว่ารัฐบาลก็ยังอยากจะมีเงินส่วนหนึ่งอ่ะที่ไปใช้ผ่าน ดิจิทัลวอลเล็ตด้วย ไม่งั้นมันผิดคอนเซ็ปต์นะครับ เสียชื่อหมดนะครับ
ครับ
คือตั้งใจทำดิจิทัลวอลเล็ตแต่กลายมาแจกเงินสดหมดนะครับ อันนี้อาจจะ ผิดวัตถุประสงค์ตอนที่คุยไว้เยอะเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการดูจังหวะตรงนิดนึง แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยจะต้องจบภายในปีหน้าไม่เกิน 30 กันยายน
ครับ
68 เพราะว่าเป็นเงื่อนไขของการใช้งบประมาณด้วยนะครับ ก็คือปีหน้าก็น่าจะเห็นอีกก้อนหนึ่งแต่เมื่อไหร่เดี๋ยวต้องรอติดตามกันนะครับ เอาก้อนแรกให้ได้ก่อน ใช้ไปก่อน 5,000 ก่อนนะครับ
อ่ะอันนี้ก็คือภาพรวมในส่วนของดิจิตอลวอลเล็ตนะแต่ว่าพอไปดูการเคลื่อนไหวของรัฐบาลจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้เตรียมกระสุนไว้นัดเดียวหรอกอันนี้ก็สำหรับนัดหนึ่งดิจิตอลวอลเล็ตแต่ว่าไอ้นัดที่2เนี่ยมันมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องการขึ้นค่าแรงอันนี้ก็ส่วนของกระทรวงแรงงานแล้วก็อีกนัดหนึ่ง
ใช่ครับ
จะเป็นในส่วนของเรื่องกองทุนวายุภักษ์หนึ่งครับคุณกล้วย
ครับผม
ตรงส่วนนี้มันมีความคืบหน้าไปถึงไหนละฮะกองทุนวายุภักษ์หนึ่ง 1.5 แสนล้านนะครับ
ตอนนี้ครับมีการออกหนังสือชี้ชวนไปแล้วนะครับ ก็คือให้คนเข้าไปอ่านไปดูว่าเงื่อนไขเป็นยังไงนะครับความน่าสนใจของผลตอบแทนเป็นอย่างไรตอนนี้ก็ออกไปแล้วตั้งแต่วันเสาร์ แล้วก็จะมีการเปิดให้ประชาชนเนี่ยครับที่สนใจ ไปจองซื้อนะครับตั้งแต่วันที่ 16 กันยายนหรือจันทร์หน้าก็ซื้อได้ขั้นต่ำนะครับ 10,000 บาทเป็นต้นไปนะครับแล้วก็ ผลตอบแทนครับก็จะกำหนดขั้นต่ำไว้ที่ 3% แต่ขั้นสูงอ่ะไม่เกิน 9% ต่อปีอันนี้ก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับก็ตรงนี้ครับเป็นคอนเซ็ปต์คร่าวๆที่จะไปช่วยเขาเรียกว่าตลาดบนนะครับก็คือเหมือนว่ากลุ่มคนเล่นหุ้นเนี่ย
ครับ
ถ้ามันมีเงินมี fund flow เข้าไปนะครับก็อาจจะทำให้ตลาดหุ้นคึกคักแล้วก็จะมีผลตอบแทนกำไรจากการซื้อขายหรือเงินปันผลเข้ามามากขึ้นก็จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในด้านบนของคนที่เล่นหุ้นได้อีกทางหนึ่งด้วยส่วนคนที่ไม่ค่อยมีความสามารถหรือมีรายได้น้อยก็จะมีเนี่ยเงินดิจิทัลวอลเล็ตเข้าไปช่วยหนุนนะครับก็คือทำทั้งสองทางคู่กันไปครับ
ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นยิงเป็นชุดเลยนะแต่ว่าวันก่อนเนี่ยเห็นทางท่านพิชัยชุนหาวชิระรัฐมนตรีคลัง ท่านตั้งความหวังไว้เลยว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันจะพุ่งไปถึง
ครับ
1,800 เลยเหรอฮะมันไกลเกินไปหรือเปล่าครับ
1,800 เลยก็ต้องรอดูเอาแรกๆของพวกนี้มันต้องดูทีละ step นะครับแต่โอกาสที่หุ้นไทยจะขึ้นมีไหมต้องบอกว่ามีแน่นอนนะครับเพราะด้วยสภาพของเรื่องการกระตุ้นภายในของภาครัฐเองเขาจะเป็นตัววายุภักษ์
ครับ
หรือกองทุนไทย ESG ที่มีการปรับเงื่อนไขผ่อนปลนให้คนลงทุนมากขึ้นอันนี้เป็นมาตรการภายในรวมถึงทั้งตัวตลาดหลักทรัพย์กับกลต.ก็มีมาตรการไปปราบเรื่องการ ฉ้อฉลนะครับการ เล่นหุ้นแบบปั่นหุ้นลักษณะอย่างนี้ครับเขาก็มีมาตรการเข้าไปกำกับด้วยนอกจากปัจจัย2ปัจจัยนี้นะครับอันนี้สำคัญเลยเรื่องเศรษฐกิจโลกการขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐครับที่ การลดดอกเบี้ยนะครับขออภัยที่จะมีการน่าจะมีการลดนะครับในช่วง ในเร็วๆเนี่ยที่มีการคาดการณ์พอลดปุ๊บเนี่ยมันอาจจะทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกครับกลับมาคึกคักมากขึ้นอีกครั้งนึงนะครับเพราะว่าเงินน่าจะไหลออกมาจากสหรัฐแล้วเข้าไปลงทุนในตลาดหุ้นหลายๆภูมิภาคในเฉพาะในเอเชียรวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับ
ครับอันนี้ก็เป็นในส่วนภาพรวมนะเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงแล้วกันมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมาแบบรัวๆแน่นอนนะครับวันนี้ขอบคุณคุณกล้วยมากเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อย่างที่คุณกล้วยว่านะสตางค์ว่า
ค่ะ
โครงการดิจิตอลวอลเล็ตเขาจะแจกเป็น2รอบใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็แบ่งออกเป็นทั้งหมด 2 กลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มแรกนะคะก็คือกลุ่มเปราะบางค่ะ ก็ล่าสุดมีความชัดเจนแล้วว่าจะได้รับในรูปแบบของเงินสด โอนเข้าบัญชี 10,000 บาท โดยน่าจะได้หลังวันที่ 20 กันยายนปีนี้นะคะ แต่ว่าในส่วนกลุ่มที่ 2 ค่ะ ก็คือกลุ่มที่ ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ล่าสุดก็มีความหวังนะคะว่าจะได้เงินภายในปีนี้แน่นอน ก็แบ่งออกเป็น 2 งวดค่ะ งวดแรกเนี่ย 5,000 บาท น่าจะได้ช่วงประมาณปลายปีนี้ค่ะ ส่วนงวดที่ 2 อีก 5,000 บาท คาดการณ์ว่าน่าจะได้ประมาณต้นปีหน้าค่ะ
แต่จริงๆมันอย่างที่พี่ว่านะคือด้วยความที่มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจมันจะทิ้งช่วงนานไม่ได้ไง
ใช่ค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะขาดความต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นคนที่รอเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยตอนนี้เงินจากสภาอนุมัติมาแล้วอยู่ที่ว่าจะโอนวันไหน แค่นั้นเองนะครับอันนี้ก็จบประเด็นที่2นะครับ